กองบัญชาการกองทัพไทยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะก็ได้ร่วมกันฝึกซ้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและก็แผนการรับมือกับเหตุภัยพิบัติที่จังหวัดน่านภายใต้ชื่อปฏิบัติการว่า JDMEx16 เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณยานิสาสิริมูลกุลค่ะเชิญค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้จำลองสถานการณ์เสมือนจริงในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.7 แมกนิจูด โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ได้แบ่งระดับเหตุการณ์และความรุนแรงของเหตุการณ์รวมถึงการให้ความช่วยเหลือออกเป็น 4 ระดับด้วยกันค่ะ
นำตัวออกมาได้
ผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงขนาด 6.7 แมกนิจูด และมีอัฟเตอร์ช็อคตามมาอีกหลายครั้ง ส่งผลให้เขื่อนเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดน่านพังถล่ม มวลน้ำได้ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย มีผู้ประสบภัยถูกกระแสน้ำพัดลอยคอติดอยู่ตามหลังคาบ้านเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการจำลองสถานการณ์เสมือนจริงในการฝึกซ้อมแผนรับมือภัยพิบัติภายใต้รหัสการฝึก JDMEx16 ซึ่งเป็นปฏิบัติการฝึกซ้อมแผนระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หน่วยการแพทย์ฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากทั้งในพื้นที่และส่วนกลางค่ะ ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้แบ่งออกเป็น 4 ระดับ โดยระดับ 1-2 เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังเกิดเหตุทันที ซึ่งเป็นการจัดการตนเองของพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะ ส่วนระดับ 3-4 เป็นเหตุการณ์ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น จนในพื้นที่ไม่สามารถรับมือได้ เช่นการเกิด aftershock จนเกิดความเสียหายขยายวงกว้าง ซึ่งมีพื้นที่ที่ถูกตัดขาด จึงมีการร้องขอความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆค่ะ
จริงในสนามนะครับก็จะอยู่ใน
เจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเพื่อส่งกำลังช่วยเหลือและลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ที่ถูกตัดขาด
ศูนย์นะ โรงเรียนบ้าง หลังจากนั้น
เช่นในพื้นที่ใต้เขื่อนที่พังถล่มได้มีการส่งชุดช่วยเหลือทางน้ำพร้อมชุดประดาน้ำในการค้นหาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต นอกจากนี้ยังมีการลำเลียงผู้บาดเจ็บทางอากาศโดยการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากเจ้าหน้าที่ทหารและมีหน่วยแพทย์ฉุกเฉินได้ทำการปฐมพยาบาลในระหว่างลำเลียงผู้บาดเจ็บมายังโรงพยาบาลสนามเพื่อคัดกรองผู้บาดเจ็บตามอาการต่อไปค่ะ การฝึกซ้อมในครั้งนี้ค่ะ นอกจากที่จะช่วยให้เจ้าหน้าที่คุ้นชินกับสถานการณ์และสามารถรับมือกับเหตุการณ์ภัยพิบัติได้ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงาน รวมถึงรับคำสั่งจากหน่วยบัญชาการ ในกรณีที่มีหลาย ๆ หน่วยต้องมาปฏิบัติงานในพื้นที่ในเวลาเดียวกันค่ะ เพื่อความรวดเร็วในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย และลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณยานิสาสิริมูลกุลนะคะก็ไปติดตามดูการฝึกซ้อมที่อำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ